ฟังเพลินโปรดักชั่นภูมิใจนำเสนอ ตำนานหลอนเชอร์โนบิล
เรื่องเล่าถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลไม่ได้มีเพียงความทรงจำถึงโศกนาฏกรรมที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องเล่าขานและตำนานหลอนที่ถูกเล่าต่อกันมาในหมู่คนที่เคยเข้าไปในพื้นที่รกร้างแห่งนี้ ในคืนวันที่ 26 เมษายน 1986 ท่ามกลางเสียงระเบิดที่สั่นสะเทือนโลก อาคารหมายเลข 4 ของโรงไฟฟ้าได้พังทลายลง และฝุ่นกัมมันตภาพรังสีได้ลอยไปทั่ว ท้องฟ้าเมืองพริเพียต บางคนเชื่อว่าสิ่งที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นในคืนที่เลวร้ายนั้น ไม่ได้มีเพียงสารกัมมันตภาพรังสีที่เป็นพิษภัย แต่ยังเป็นการปลุกวิญญาณอาฆาต ให้ลุกขึ้นมาเร่ร่อนในเมืองที่กลายเป็นเมืองร้างในเวลาต่อมา ค่ำคืนแห่งความหนาวเหน็บที่ปกคลุมด้วยความเงียบงันบริเวณเขตอันตรายของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล พื้นที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาตอนนี้ กลับเต็มไปด้วยความรกร้างที่น่าสะพรึง เมื่อมองไปทางตึกอาคารสูง ที่เคยโดดเด่นบัดนี้ เหลือเพียงซากปรักหักพัง เสาเหล็กสนิมเขรอบิดเบี้ยวอยู่กลางความมืด ในยามรัตติกาลที่เงียบสงัดมีเพียงสายลมที่พัดผ่านพร้อมกับเสียงหวีดหวิวเสียดแทงใจของคนที่อาจหลงเข้ามาในเขตร้างนี้ กระนั้นในคืนบางคืน เมื่อเวลาย่างเข้าสู่ช่วงเที่ยงคืน มีบางสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าปรากฏอยู่ในเงามืด สายตาหลายคู่ที่มองเข้าไปในความมืดนั้นเล่าว่าพวกเขามักเห็น บางอย่าง ล่องลอยในท้องฟ้ายามรัตติกาล นกยักษ์แห่งเชอร์โนบิล ชื่อนี้ถูกเล่าขานอย่างลับๆ โดยคนที่เคยเห็นกับตา มันปรากฏตัวในคืนที่ลมเย็นเยือกและท้องฟ้ามืดมิด ไม่มีเสียงแม้แต่เสียงร้อง กระทั่งแสงไฟดวงหนึ่งในระยะไกล ก็ไม่อาจบอกตำแหน่งที่แท้จริงของมันได้ เงาสีดำสนิทที่มีรูปร่างคล้ายปีกขนาดมหึมาสยายปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า มันเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า แต่ทุกครั้งที่มันขยับเสียงเหมือนขนนกมหึมาพลิกกระทบกับสายลมกลับกึกก้องราวกับเสียงที่แทรกซึมลงไปในความมืดมิด ตามตำนานกล่าวว่า นกยักษ์นี้มีดวงตาสีแดงลุกวาว เมื่อใครเผลอมองมันเพียงแค่ครั้งเดียวใจจะเต้นระรัว และความหวาดกลัวจะกัดกร่อนเข้าไปในจิตวิญญาณของผู้ที่พบเห็น ดวงตานั้นจ้องมองผู้คนด้วยแววตาที่ไร้ชีวิต เสียงลือเสียงเล่าว่ามันคือตาของคนที่เคยเสียชีวิตในเหตุระเบิดครั้งนั้น คนเหล่านั้นต่างถูกกักขังอยู่ในเงาแห่งความตาย ไม่อาจล่วงลับไปได้อย่างสงบ คืนหนึ่งกลุ่มนักสำรวจกลุ่มเล็กๆ ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปสำรวจซากอาคารต่างๆ ในเขตหวงห้าม ได้ตั้งแคมป์พักแรมอยู่ใกล้ๆโรงไฟฟ้าเก่า เมื่อย่างเข้าสู่เที่ยงคืนสายลม เริ่มสงบลงอย่างน่ากลัวขณะที่พวกเขากำลังเตรียมจะเข้านอน คนหนึ่งในกลุ่มหันไปเห็นเงาดำแวบๆบนท้องฟ้าก่อนจะตะโกนบอกให้เพื่อนๆมาดู ทุกคนเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า และนั่นเองพวกเขาได้เห็นมัน นกยักษ์ขนาดมหึมาที่ลอยล่องกลางอากาศ ร่างกายที่ดูคล้ายกับนก แต่ใหญ่โตเกินกว่าที่เคยเห็นดวงตาสีแดงของมันส่องประกายราวกับไฟมรณะที่ลุกโชนอยู่ในเงามืด เพียงแค่สบตาไปความกลัวอย่างสุดขั้วก็เริ่มคืบคลานเข้าสู่จิตใจของพวกเขา นี่คือสิ่งที่พวกคนงานเล่ากันหรือเปล่า เสียงคนหนึ่งในกลุ่มพึมพำเบาๆ ขณะพยายามเบนสายตาจากดวงตาสีแดงที่จ้องมองมาอย่างไม่ละสายตา เสียงกระซิบถึงตำนานนกยักษ์แห่งเชอร์โนบิล เริ่มดังขึ้นในกลุ่มอย่างหวาดผวา พวกเขารู้ดีว่าสิ่งที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ภาพลวงตา ในทันใดนั้นเองนกยักษ์ได้สยายปีกกว้าง ขึ้นส่งเสียงลมหวีดหวิว ราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณผู้เคราะห์ร้าย บางคนกล่าวว่ามันเป็นเสียงร้องของคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ระเบิด เหมือนเสียงคร่ำครวญที่ไม่เคยได้รับการปลดปล่อย พวกเขากรีดร้องเบาๆในความหวาดกลัว ขณะที่นกยักษ์ลอยผ่านไปอย่างช้าๆ ดวงตาสีแดงยังคงจ้องมองลงมา จนทุกคนต่างรู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาต นอกจากนี้ ยังมีเรื่องเล่าของคนที่เข้าไปสำรวจหรือทำงานในโซนรกร้าง คนงานหลายคนบอกว่า พวกเขามักจะได้ยินเสียงกรีดร้องเสียงหัวเราะเยาะหรือเสียงคร่ำครวญอยู่รอบตัวในเวลากลางคืน เสียงเหล่านั้นบางครั้งก็ดังมาจากในตึกที่พังทลาย หรือในป่าที่อัดแน่นไปด้วยต้นไม้ที่เติบโตขึ้นมาปกคลุมเมือง ความน่ากลัวเหล่านี้ทำให้หลายคนกลัวจนต้องหนีออกจากพื้นที่แทบไม่ทัน ค่ำคืนหนึ่งในเขตหวงห้ามของเชอร์โนบิล ความมืดปกคลุมพื้นที่รกร้าง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยผู้คนที่ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข แต่บัดนี้เหลือเพียงความเงียบงันและกลิ่นไอความตายที่คงค้างอยู่ในทุกซอกมุม ไม่มีเสียงใดที่ดังไปกว่าลมเย็นเยือกที่พัดผ่านซากอาคาร และต้นไม้ที่ขึ้นรกเรื้อไปทั่วทั้งเมือง พื้นที่ที่เงียบงันนี้ทำให้แม้แต่คนกล้าหาญยังต้องหวั่นไหว นักสำรวจกลุ่มหนึ่งเข้ามาสำรวจอาคารร้างหลังเก่า พวกเขาเดินอยู่ท่ามกลางเงามืดที่โอบล้อมรอบตัวพร้อมกับแสงไฟฉายที่สาดส่องไปมาเพียงลางๆเท่านั้น ขณะที่พวกเขาเดินเข้าไปลึกในอาคารร้างเสียงกรีดร้องแผ่วเบา ดังขึ้นมาจากความเงียบทำให้ทุกคนต้องหยุดชะงัก สายตาของพวกเขาเริ่มเหลียวมองไปทั่วทุกมุมราวกับกำลังค้นหาที่มาของเสียง แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่า และความเย็นชาที่ซึมลึกเข้ามาในกระดูก ได้ยินไหม เสียงกระซิบเบาๆของชายคนหนึ่งดังขึ้นขณะเขามองไปรอบๆ ร่างกายเขาสั่นด้วยความกลัวที่เริ่มเกาะกุมหัวใจ เมื่อเพื่อนอีกคนหนึ่งพยักหน้าช้าๆเพื่อยืนยันว่าตนก็ได้ยินเช่นกัน เสียงกรีดร้องที่ดังก้องนั้นไม่เหมือนเสียงของสิ่งมีชีวิตใดๆ แต่มันแผ่กระจายความเจ็บปวดและความทรมาน ราวกับเป็นเสียงวิญญาณที่ไม่อาจจากไปอย่างสงบ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเยาะที่ดังแหลมเสียดแทงหูเริ่มขึ้นพวกเขาหันหน้าไปยังต้นเสียง แต่สิ่งที่พบคือความว่างเปล่าที่มืดมนและเงียบงันเสียงหัวเราะดังแหลมขึ้นรอบๆราวกับมาจากหลายทิศทางสะท้อนอยู่ในอากาศที่อัดแน่นไปด้วยความหวาดกลัว นักสำรวจบางคนเริ่มตัวสั่นขณะพยายามทำใจกับความน่ากลัวที่เกิดขึ้น พวกเขาตัดสินใจเดินต่อไปเพื่อตรวจสอบว่ามีใครบางคนแอบล้อเล่นหรือไม่ แต่เมื่อพวกเขาเดินไปในความมืดและส่องไฟฉายไปรอบๆ พวกเขาพบว่าทุกซอกทุกมุมของอาคารนั้นรกร้างไม่มีร่องรอยของใครทั้งสิ้น กระนั้นเสียงคร่ำครวญที่ดังอยู่รอบตัวกลับไม่ได้หายไปมันกลับดังขึ้นราวกับว่าเจ้าของเสียงพยายามจะสื่อบางอย่าง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความอาฆาตเหมือนเสียงของคนที่ถูกทอดทิ้งไว้ที่นี่ รอคอยการปลดปล่อยที่ไม่มีวันมาถึง นักสำรวจคนหนึ่งเริ่มหันหลังและขอตัวกลับ แต่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากด้านหลังราวกับมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเดินตามมา มันดังขึ้นเรื่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนพวกเขารู้สึกได้ถึงความเย็นชาที่ปะทะผิวกาย ความรู้สึกนั้นราวกับมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังจ้องมองพวกเขาอย่างเงียบงัน คนหนึ่งหันกลับไปมอง แต่สิ่งที่เขาพบมีเพียงเงาดำที่ดูเหมือนจะเป็นรูปร่างของคนในความมืด สายตาสีดำสนิทของเงาดำนั้นจ้องมองพวกเขาไม่กระพริบ ราวกับเป็นวิญญาณที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากความตาย และทันใดนั้นเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความทุกข์ระทมก็ระเบิดขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นทำให้พวกเขารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดและทรมานของดวงวิญญาณที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในสถานที่แห่งนี้ พวกเขาต้องการหนีออกจากที่นี่แทบไม่ทันแต่ขณะที่พวกเขาวิ่ง เสียงกรีดร้องและเสียงหัวเราะเยาะยังคงดังตามหลังมาราวกับว่ามันเกาะติดไม่ยอมปล่อย เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงกระซิบอาฆาตที่ดังอยู่ในหูของพวกเขา แม้เมื่อพวกเขากลับถึงจุดปลอดภัยแล้วเสียงนั้นยังคงดังก้องอยู่ในจิตใจ และความทรงจำของพวกเขาไม่อาจลืมเลือนจากความรู้สึกที่ได้รับรู้ถึงความโศกเศร้า และความทุกข์ทรมานที่ยังคงวงเวียนในเชอร์โนบิล มีตำนานอีกหนึ่งที่เล่ากันว่า ในโซนรกร้างนี้มีบ้านพักหลังหนึ่งที่ถูกลือว่าเป็นสถานที่แปลกประหลาด และน่ากลัวที่สุดในเขตนี้ บ้านหลังเก่าที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวท่ามกลางความเงียบงัน และรกร้างที่แผ่ซ่านไปทั่ว ด้วยไม้เก่าๆที่ขึ้นราขาว เสียงประตูแง้มๆที่ลั่นเอียดอาดตามสายลมเย็นเยือก บริเวณรอบๆบ้านนั้นเต็มไปด้วยวัชพืชที่ขึ้นปกคลุมแน่นหนาราวกับจะปิดบังความลับของมันไว้ บ้านหลังนี้แม้จะไร้ผู้อยู่อาศัย แต่ไฟฟ้าในบ้านกลับทำงานอย่างน่าพิศวง มีแสงไฟที่ส่องสว่างในบางห้องมองเห็นแสงไฟแวบๆจากหน้าต่างที่ถูกบดบังด้วยผ้าม่านเก่าๆ ที่เหมือนจะถูกปิดตายไว้มานาน การที่ไฟฟ้าสามารถใช้งานได้อย่างลึกลับนี้ ยิ่งทำให้บ้านหลังนี้เป็นที่กล่าวขานในกลุ่มคนที่กล้าเข้ามาสำรวจในโซนอันตราย พวกเขาต่างเล่ากันว่า ไม่เคยมีใครกล้าเปิดสวิตช์ไฟเลย แต่ทุกครั้งที่เข้าไปไฟกลับสว่างขึ้นเอง โดยไม่มีใครรู้ว่าเป็นเพราะอะไร ในบางคืนผู้ที่เดินเข้าใกล้บ้านมักได้ยินเสียงเคลื่อนไหวเบาๆ ดังมาจากภายในเหมือนเสียงฝีเท้าคนที่เดินไปมา เสียงกระซิบแผ่วๆที่ขับกล่อมอยู่ในห้องมืดเหมือน มีใครกำลังพูดคุยกันด้วยเสียงที่เบาหวิว จนแทบจับใจความไม่ได้ นักสำรวจคนหนึ่งที่กล้าก้าวเข้าไปภายในบ้านเล่าว่า เขาเห็นรอยเท้าที่เหมือนมีใครเพิ่งเดินผ่านฝุ่นหนาที่ปกคลุมพื้นบ้านรอยเท้าขนาดเล็กๆของเด็ก และผู้ใหญ่ปรากฏอยู่ทุกมุมห้อง ข้าวของในบ้านนี้ บางครั้งก็ปรากฏขึ้นในที่ที่ไม่สมควรจะอยู่เช่นจานชามที่วางอยู่บนพื้น หรือหนังสือที่ถูกเปิดค้างไว้บนโซฟาผุๆบ้างก็พบว่าสิ่งของบางอย่างหายไปอย่างไร้ร่องรอย แค่พริบตาเดียวกองหนังสือที่วางไว้ที่โต๊ะกลางกลับเคลื่อนไปอยู่ที่มุมห้องราวกับถูกย้าย โดยมือที่มองไม่เห็น แต่สิ่งที่ทำให้ขนหัวลุกที่สุด คือเรื่องเล่าของคนที่เคยเห็นเงาลางๆของครอบครัวที่ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ บางครั้งพวกเขาจะเห็นภาพครอบครัวที่นั่งล้อมรอบโต๊ะอาหารจ้องมองกันด้วยดวงตาเหม่อลอยและไร้ชีวิต พวกเขาดูเหมือนครอบครัวที่มีความสุขในช่วงเวลาหนึ่ง แต่หากมองดูนานๆภาพเหล่านั้นจะเริ่มบิดเบี้ยว ชายผู้เป็นพ่อในเงานั้นดูเหมือนจะมีรอยแผลเวอะหวะตามใบหน้า มือที่เคยกอดลูกน้อยกลับเต็มไปด้วยรอยผุพังเหมือนเนื้อเน่า ส่วนหญิงผู้เป็นแม่ใบหน้าของเธอเปลี่ยนจากรอยยิ้มอ่อนโยน เป็นบิดเบี้ยวด้วยพิษของกัมมันตภาพรังสี ผิวหนังหลุดลอกเป็นแผลไม่ราวกับถูกไฟแผดเผาลูกน้อย ในอ้อมกอดของเธอ มีตาเลือนลางไร้ชีวิตชีวา มือเล็กๆนั้นเหมือนจะกำลังขอความช่วยเหลือแต่กลับดูไร้เรี่ยวแรง นักสำรวจที่เห็นภาพนี้ไม่อาจจะละสายตา ได้มันเหมือนกับเขาติดอยู่ในภาพของความทรมานที่ไม่มีวันจบสิ้น ราวกับวิญญาณของครอบครัวนั้นยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ ไม่อาจหลุดพ้นจากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่ผ่านมา ความเงียบที่ตามมาหลังจากเห็นภาพเหล่านี้ คือความเงียบที่หนาวเหน็บราวกับทุกเสียงในโลกได้หายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาที่เต้นแรงด้วยความหวาดกลัว
กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อร่วมสนับสนุนช่อง ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ